สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Horse Whisperer คืออาชา คือชีวิตคือความรัก เป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่รักการขี่ม้า แต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเกรซลืมตาตื่นในตอนเช้าด้วยความสดชื่น ก่อนจะหยิบบูทเตรียมออกไปข้างนอก เธอแอบย่องเบาๆไม่ให้พ่อตื่น สาวน้อยมีนัดกับจูดิตเพื่อนสาวคนสนิท ทั้งคู่เดินเม้ามอยกันตลอดทาง เธอขอแม่หรือยัง เรียบร้อย ผ่านฉลุย แล้วเธอล่ะ ไม่อะแม่ไม่สนใจหรอก แม่ทำแต่งาน และอาเจคนนี้ก็คือแม่ผู้แสนบ้างานของเกรซค่ะ ขณะที่ลูกกับสามีกลับบ้านต่างจังหวัด แม่ก็ยังอยู่ทำงานที่นิวยอร์ก เธอเป็นบอกอหนังสือที่ทำงานแทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่วันนี้หลังเคลียร์งานเสร็จก็กะจะขับรถตามไปหาลูกกับสามี ตัดมาที่เกรซกับจูดิตก็เดินมาจนถึงคอกหมา สองสาวมักจะมาขี่ม้าด้วยกันเป็นประจำ ม้าของเกรซชื่อพิลกริม เฮ้ยที่รักเป็นไงบ้างพ่อหนุ่มรูปงาม สาวน้อยทักทายพิลกริมก่อนจะพากันออกไปขี่ม้าท่ามกลางหิมะอย่างสนุกสนาน สองสาวยังคงเม้ามอยกันตลอดทาง เราไปทางลัดดีกว่า จูดิตชวนเกรซขึ้นทางลัด แต่ด้วยความที่หิมะหนาจัด ม้าของจูดิตก็ขึ้นไม่ไหวจนมันล้มลง นี่เลยทำให้จูดิตถูกเหวี่ยงตกลงจากหลังม้า ขาของเธอติดอยู่กับสายรัด ไม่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 จูดิต เกรซพยายามคว้ามือไปจับม้าอีกตัว เพราะมันกำลังลากจูดิตไป และจู่ๆก็มีรถบรรทุกขับพุ่งมาด้วยความเร็ว คนขับรถพยายามเบรกสุดชีวิตแต่สายเกินไป ทันทีที่จูดิตกับม้าของเธอถูกชนกระเด็น เจ้าพิลกริมก็ดีดตัวขึ้น จนเกรซกระเด็นตกจากหลัง ส่วนตัวมันเองก็ถูกชนเข้าอย่างจัง และเมื่อแม่รู้ข่าวก็รีบทิ้งงานมาที่โรงพยาบาลทันที พ่อบอกว่าจูดิตเสียแล้ว ส่วนเกรซอาการสาหัส กระดูกที่หน้าแข้งหักทำให้เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงขาท่อนล่าง หมอเลยต้องตัดขาข้างขวาของเธอ ทำเอาแม่ถึงกับช็อก แต่การผ่าตัดก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นในด้านเจ้าหน้าที่ที่มาสำรวจจุดเกิดเหตุก็เดินมาเจอกับเจ้าพิลกริมใต้อุโมงค์มันรอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่ก็บาดเจ็บสาหัสสัตวแพทย์เลยต้องวางยาสลบมัน จากนั้นก็โทรหาแม่ ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน แอนนี่นี่ลิสพูดนะ เกรซเป็นไงบ้าง ขาของเธอแย่มาก หมอเลยต้องตัดออก โอ้พระเจ้า เสียใจด้วยนะ พิลกริมก็มีปัญหา ไม่เคยมีม้าเจ็บหนักขนาดนี้รอดมาได้ ฉันอยากเปลื้องทุกข์ให้มัน มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด หมายถึงยิงมันนะหรอ ใช่ ไม่ ไม่ ฉันตัดสินใจไม่ได้ เพื่อนฉันเข้าใจ แต่ม้าตัวนี้รักษาไม่ได้แล้ว ไม่ ฉันตอบไม่ได้ มันเป็นม้าของเกรซ อย่าเพิ่งฆ่ามัน พยาบาลมันเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้จะไม่เห็นด้วย แต่หมอก็ยอมทำตามที่แม่ร้องขอ หลังจากทำแผลเสร็จเธอก็เฝ้าดูอาการของเจ้าพิลกริมอยู่หน้าห้องตลอด ซึ่งเจ้าม้าก็ทรมานไม่น้อยหลายสัปดาห์ผ่านไป เกรซก็ออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นที่บ้าน แต่สภาพจิตใจของเธอไม่โอเค ยิ่งตอนไปโรงเรียนก็ยิ่งรู้สึกแย่ เพราะใครๆก็ต่างมองที่ขาของเธอ จนเธอไม่อยากเข้าเรียนเลยบอกให้แม่มารับ เกิดอะไรขึ้นเกรซ หนูไม่อยากเข้าเรียน หนูอยากกลับบ้าน เกรซฟังแม่นะขาหนูหายแล้วแต่ส่วนอื่นๆต้องการเวลาวันใดที่หนูเลิกโทษตัวเองหนูจะเข้าใจสถานการณ์แม่พูดปลอบใจลูกสาวแต่พอรู้ว่าชั่วโมงต่อไปเรียนพละก็ยอมให้เกรซกลับบ้านทันที สาวน้อยกลับมานอนดูรายการแข่งม้าในห้องคนเดียวก่อนจะร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดเธอคิดถึงจูดิธคิดถึงพิลกริมมากๆสุดท้ายเลยขอให้พ่อแม่พาไปเยี่ยมมันแต่เมื่อมาถึงคุณมอริสก็บอกว่าพิลกริมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันว่าหนูยังไม่ควรเจอมันตอนนี้นะไม่ค่ะพาหนูไปหามันหมอเปิดประตูให้สาวน้อยเข้าไปหาเจ้าหมาหวัดดีพ่อหนุ่มรูปงาม ไม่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 เกรซตกใจที่เห็นใบหน้าสยองขวัญของเจ้าพิลกริมจนขอตัวออกไปข้างนอกเจ้าม้าหนุ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทั้งรูปลักษณ์และสภาพจิตใจของมันย่ำแย่สุดๆเกรซเสียใจที่พ่อแม่ไม่บอกเธอทีนี้จะยอมให้ฉันฆ่ามันได้หรือยังล่ะม้าตัวนี้ไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปหมอลิสหันไปถามแม่แต่แม่ก็ยังยืนยันคำเดิมห้ามฆ่ามันเด็ดขาดเธอจ้องมองไปที่เจ้าพิลกริมก่อนจะกลับมาสั่งให้เลขาหาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับม้ามาแม่ค้นคว้าทุกอย่างทั้งในอินเทอร์เน็ตและหนังสือเธอพยายามหาวิธีเยียวยามันล้านปีก่อนมนุษย์กำเนิดหมู่อาชาท่องไพรอยู่ได้ด้วยสรรพเสียงที่มันได้ยินเนิ่นนานก่อนมนุษย์จะใช้แรงงานมันมนุษย์ฆ่ามันเป็นอาหารสายใยผูกพันกับมนุษย์จึงเปราะบางด้วยความกลัวฝังใจยังรากเกินไถ่ถอนนีโอลิธิกเป็นยุคแรกที่มีการเลี้ยงม้าจึงมีมนุษย์บางคนเข้าใจแผลใจของมันพวกเขารู้ถึงจิตวิญญาณและปลอบประโลมแผลร้ายคนเหล่านี้ถูกเรียกขานว่าผู้รู้ใจม้าแล้วแม่ก็เจอกับชายคนนั้นในนิตยสารเล่มหนึ่งเขาชื่อทอมบูเกอร์จึงรีบติดต่อไปทันทีข่าวว่าคุณช่วยคนมีปัญหาเรื่องม้าเปล่าผมช่วยม้าที่มีปัญหาเรื่องคนน่ะ <laughs> ค่ะบทความลงว่าคุณเป็นผู้รู้ใจม้าคือคือฉันอยากให้คุณช่วยมาดูม้าของลูกฉันที่นิวยอร์กและรักษามันหน่อยนะคะขอโทษครับคุณผู้หญิงคุณคงเข้าใจผิดผมเลิกแล้วตอนนี้ทำไร่มอนทานาฉันจะจ่ายค่าตั๋ว
ฉันฉันจะ
first class ให้เลยค่ะไม่นะครับผมต่อให้แม่จะพูดยังไงพี่คาวบอยคนนี้ก็ยังปฏิเสธตอนแรกแม่ก็จะถอดใจแต่พอกลับมาได้ยินลูกสาวบ่นว่าอยากตายเท่านั้นแหละอีแม่ก็เปลี่ยนใจทันทีเธอมาบอกกับสามีว่าจะพาเกรซและพิวกิมไปหาหมอคาวบอยที่มอนทานาถึงพ่อจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ห้ามอะไรแม่ไม่ได้รุ่งขึ้นแม่ก็เตรียมรถขนย้ายเจ้าพิวกริมซึ่งกว่าจะต้อนให้มันขึ้นรถได้ก็ใช้เวลาอยู่นานแถมเสี่ยงอันตรายสุดๆเพราะเจ้าพิวกริมอารมณ์ฉุนเฉียวเหมือนม้าบ้าไม่มีผิดขนาดหมอฉีดยาสลบให้แล้วนะก็ยังเอามันไม่ลงหมอเลยบอกให้แม่พกปืนไว้กันเหนียวแต่แม่ปฏิเสธก่อนจะออกเดินทางเธอขับรถบรรทุกม้าจากนิวยอร์กมุ่งสู่มอนทานาด้วยตัวเองแม่ขับรถฝ่าพายุฝนฝ่ารถบรรทุกคันใหญ่ขนาบข้างมากมายกว่าจะมาถึงบ้านพักแต่มันดันปิดแม่เนี่ยแทบร้องไห้เธอไม่รู้จะเอาไงต่ออีลูกเวรนี่ก็เหน็บแนมจัง ดีนี่ ทีนี้จะทำไงต่อ จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม เป็นอะไร ลูกรู้ว่าแม่หมายถึงอะไร และสองแม่ลูกก็ทะเลาะกัน เกรซไม่พอใจที่แม่ชอบตัดสินใจทำนู่นนี่โดยไม่ถามความเห็นของเธอ แม่ชอบทำเป็นรู้ทุกอย่าง และไม่ฟังใคร ที่พ่อไม่มาด้วยเพราะอะไรล่ะ
เพราะพ่อทำงาน
แน่ใจเหรอ ขอร้องเกรซ แล้วเราต้องไปอีกไกลแค่ไหน
แม่ไม่รู้
แล้วถ้าหมอไม่รู้อะไรเลยล่ะ
แม่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ บางครั้งแม่ก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่วางท่าเหมือนรู้ คำพูดของเกรซทำเอาแม่เสียใจจนเดินหนีเข้าไปในสุสาน เธอมานั่งสงบจิตใจและร้องไห้เพียงลำพัง จนฟ้าเริ่มมืดรปภก็เดินมาตาม เกรซเห็นแม่หายไปนานเลยไปเรียกรปภแถวนั้นมาช่วย ซึ่งพอกลับมาที่รถแม่ก็ออกเดินทางต่อทันที การเดินทางครั้งนี้มันทั้งยาวนานและไกล แต่ในที่สุดสองแม่ลูกก็มาถึงโรงแรมในมอนทานาเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากวิ่งจ็อกกิ้งเสร็จแม่ก็บังเอิญเห็นเกรซพยายามเดินแบบไม่ใช้ไม้เท้ามันยิ่งทำให้เธอปวดใจเลยรีบขับรถไปบ้านผู้รู้ใจม้าทันทีถึงการตามหาครั้งนี้จะไม่ง่ายแต่แม่ก็มาถึงจนได้เธอถามหามิสเตอร์ทอมบูเกอร์ก่อนจะแนะนำตัวฉันแอนนี่ที่โทรหาคุณจากนิวยอร์กสวัสดีครับฉันพาม้ากับลูกสาวมาที่นี่แล้วเดี๋ยวนี่คุณจะบอกว่าคุณถูลู่ถูกังพาม้ามาจนถึงที่นี่เหรอเออใช่ว้าวผมละปลื้มในความพยายามโอ้โหค่ะฉันมาไกลเพื่อขอเวลาคุณไม่กี่นาทีพามันมาถึงนี่แล้วช่วยไปดูมันทีเถอะถ้าไปดูแล้วคุณยังปฏิเสธอีกฉันจะไม่ตื้อคุณโอเคเราพักที่เจเลซี่โมเตลว่างเมื่อไหร่ก็แวะมารุ่งขึ้นพี่ทอมก็แวะมาทันทีฮะพอเห็นเกรซพี่แกก็พอจะเดาได้ว่าสภาพจิตใจของเธอคงบอบช้ำสุดๆส่วนเจ้าพิลกริมเองก็มีทั้งแผลกายและแผลใจที่ฝังลึกมันพยศทุกครั้งที่คนเข้าใกล้พี่ทอมเลยล่อให้มันออกมาจากคอกเพื่อสังเกตอาการพี่แกนั่งยองๆมองตาเจ้าหมา มองบาดแผลตามร่างกายมองปฏิกิริยาการตอบสนองของมันดูเสร็จก็เดินมาบอกแม่กับเกรซว่าอาการของพิลกริมยากที่จะรักษาแต่ผมจะช่วยถ้าเจ้าของรับปากว่าจะร่วมมือด้วยพี่ทอมหันมองสาวน้อย
เออ คงยากค่ะ
ไม่ครับเกรซต้องตัดสินใจเรื่องนี้เองเพราะเธอเป็นคนขี่มันพี่ทอมไม่สนใจคำพูดของแม่และรอฟังคำตอบจากเกรซซึ่งท้ายที่สุดสาวน้อยก็ยอมตกลงเช้าวันต่อมาพี่ทอมก็พาเจ้าพิลกริมมาที่ไร่และเริ่มรักษามันพี่แกล่อให้มันวิ่งขยับร่างกายวันแล้ววันเล่าทุกครั้งที่ฝึกพี่ทอมก็คอยสังเกตปฏิกิริยาของเจ้าพิลกริมเสมอๆจนมันเริ่มอาการดีขึ้นและยอมให้คนจูงตอนอาบน้ำแต่อีแม่ดันทำป่วน
กริ๊ง กริ๊
เสียงโทรศัพท์ทำให้เจ้าพิลกริมตกใจอย่างหนักมันพยศชนพี่ทอมจนล้มก่อนจะวิ่งหนีเข้าไปในทุ่ง
ง พิลกริม
ไม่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 ปล่อยมันไปพี่ทอมห้ามหลานชายที่กำลังจะวิ่งตามซึ่งไม่นานพี่แกก็เดินตามเจ้าพิลกริมเข้าไปในทุ่งพี่ทอมหยุดยืนมองเจ้าม้าอยู่ห่างๆก่อนจะค่อยๆนั่งลงอีแม่ตัวต้นเรื่องก็เดินมาถามว่าเราเกะกะหรือเปล่าพี่ทอมก็ไม่ตอบอะไร แล้วเราควรไปไหมคะอ่าพี่ทอมก็ยังไม่ตอบแม่เลยพาลูกสาวกลับโรงแรมส่วนพี่ทอมก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเงียบๆจนใกล้มืดเจ้าพิวกริมก็เริ่มขยับเข้าใกล้พี่ทอมเรื่อยๆซึ่งในที่สุดมันก็เดินมาหาพี่ทอมเจ้าม้ารู้ดีว่าพี่ทอมรออยู่ตรงนี้ตลอดเมื่ออารมณ์เย็นลงและเริ่มไว้ใจมันจึงเดินกลับมาหาเองส่วนอีแม่ก็ขับรถมาแวะดูอีกรอบว่าเป็นยังไงบ้างเลยโดนพี่ทอมพูดใส่ว่าต่อไปให้เอามือถือไปไกลๆคืนนี้พี่สะใภ้พี่ทอมก็ชวนแม่กับเกรซอยู่กินข้าวด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกในครอบครัวนี้ให้ฟังนะคะคนนี้คือแฟรงค์พี่ชายพี่ทอมนี่พี่สะใภ้ส่วนนี้หลานชายคนโตชื่อโจพี่ทอมเนี่ยมีหลานทั้งหมดสามคนอีกสองคนยังเด็กเลยเข้านอนแล้วและในระหว่างที่กำลังกินข้าวเม้ามอยกันอย่างหนุกหนานพี่แฟรงก์ก็เสนอไอเดียให้แม่กับเกรซพักที่บ้านริมห้วยของพี่ทอมระหว่างที่รักษาม้าทำเอาพี่ทอมกูช็อกไปแป๊บหนึ่งนายคิดว่าไงทอมก็แล้วแต่อันนี้ตอนแรกอีแม่ก็เกรงใจแต่พอรู้ว่าการรักษาพิวกิมอาจจะกินเวลานานเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้านพ่อก็คอยโทรหาลูกเมียอยู่บ่อยๆเพราะเป็นห่วงรุ่งขึ้นแม่ก็พาเกรซมาดูพี่ทอมรักษาเจ้าพิวกรีมมาถึงอีแม่ก็ปีนขึ้นไปยืนบนรั้วเพื่อดูแต่พอหันไปเห็นลูกสาวพยายามจะขึ้นบ้างเธอก็รีบลงมายืนที่พื้นทันทีเพราะไม่อยากให้ลูกรู้สึกแย่ส่วนเกรซที่ขึ้นไม่ได้ก็เดินไปส่องตรงช่องว่างระหว่างรั้วแทนวันนี้เจ้าพิวกริมยอมให้พี่ทอมสวมบังเหียนแล้วการรักษาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆและแล้วก็ถึงวันตีเบอร์ร้อนวันที่ครอบครัวเพื่อนๆและคนงานจะมาร่วมด้วยช่วยกันทำเครื่องหมายบนตัววัวโดยการจี้ไฟแบบนี้พี่ทอมเนี่ยชวนแม่กับเกรซเข้ามาช่วยกันซึ่งก็ทั้งสนุกและเหนื่อยใช้ได้พี่ทอมชมเกรซว่าทำได้ดีก่อนจะมอบหมายหน้าที่ใหม่ต่อไปฉันอยากให้เธอช่วยแปรงขนม้ากวาดคอกเติมน้ำถือซะว่าทำงานแลกกับค่าที่พักเป็นไงตกลงค่ะเกรซตอบรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเสร็จงานทุกคนก็มานั่งพักผ่อนเม้ามอยกินดื่มกันอย่างสนุกสนานหญิงชาราคนนี้คือแม่ของพี่ทอมพี่แฟรงค์เธอแก่แล้วแต่ยังแข็งแรงมากๆคุณยายเนี่ยนั่งโม้เรื่องสมัยเก่าให้แม่ฟังไม่หยุดและหลังจากที่ทุกคนกลับไปแม่ก็นั่งเม้ามอยกับพี่ทอมจนรู้ว่าพี่แกเคยแต่งงานกับสาวสวยในชิคาโกทั้งคู่พูดคุยกันถูกคอเช้าวันรุ่งขึ้นพี่ทอมก็ขี่ม้ามาเจอแม่กำลังวิ่งจ็อกกิ้งเลยแวะทักทายลองยื่นมือมาให้มันดมสิครับอ๋อค่ะมันน่ารักดีนะใช่มันยังเด็กทำไมคุณถึงเลิกขี่ม้าล่ะอะไรนะคะเกรซเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กคุณเคยขี่ม้าเธอเล่าเหรอครับอืมไม่รู้สิคงไม่มีเวลามั้งสนทนาจบแม่กับพี่ทอมก็แยกย้ายในด้านเกรซขณะที่กำลังทำงานในคอกม้าเธอก็แอบมองเจ้าพิวกิมไปด้วยพี่ทอมที่เดินมาเห็นและชวนไปขับรถเล่นพี่แกให้เกรซเป็นคนขับตอนแรกสาวน้อยก็ไม่กล้าแต่พี่ทอมยังยืนยันคำเดิมเธอเลยขึ้นไปนั่งบนรถเสียบกุญแจแล้วสตาร์ทเลยดอกนี้เหรอคะใช่ที่เหยียบทางขวาคือคันเร่งอีกอันคือเบรกเออขาเป็นอย่างนี้หนูคงขับไม่ได้ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองผลักเกียร์ไปที่ดีเร่งคันเร่งสิฟึดฟึดฟึดเชื่อแล้วว่าขับไม่เป็นเธอต้องกะน้ำหนักเท้าลองอีกที แล้วสาวน้อยก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งขับไปเรื่อยๆได้แล้วนี่แจ๋วสุดถนนมีทางแยกเลี้ยวไปเลยฉันจะพักสายตาสักหน่อยพูดแล้วพี่ทอมก็เอาหมวกปิดหน้าเดี๋ยวลุงหนูทำไม่ได้ได้สิเธอก็ขับอยู่นี่ไงพี่ทอมปล่อยให้เกรซขับรถเองตามลำพังซึ่งก็มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทั้งคู่นั่งพูดคุยกันอยู่หลังกระบะในบรรยากาศสบายๆโอบล้อมด้วยภูเขาและทุ่งหญ้าเกิดอะไรขึ้นกับพิลกริมคำถามของพี่ทอมทำเอาเกรซหน้าเปลี่ยนสีสาวน้อยไม่ตอบอะไรพี่ทอมเลยพูดต่อคือคือว่าฉันมีปัญหานะเมื่อฉันรักษาม้าฉันต้องรู้ประวัติมันปกติม้าสื่อให้ฉันรู้แต่ถ้าจิตใจมันย่ำแย่มากเราต้องรู้ลึกขึ้นแต่ถ้าไม่อยากเล่าฉันก็เข้าใจมันจะช่วยได้มากถ้าฉันรู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องวันนี้ก็ได้เธอพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเล่าแล้วแต่เธอเช้าวันใหม่จู่ๆพี่ทอมก็ชวนแม่ออกไปขี่ม้าเจ้าม้าน้อยตัวนี้ต้องฝึกวิ่งคงจะดีถ้าคุณช่วยมันแล้วทั้งคู่ก็ออกไปขี่ม้ากันเมื่อเริ่มชินแม่ก็ควบม้าเร็วขึ้นเธอยิ้มกว้างอย่างมีความสุขแบบที่ไม่ได้ยิ้มมานานพี่ทอมพาแม่มาชมวิวริมผาก่อนจะนั่งเม้ามอยกันต่างคนต่างแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตแม่เนี่ยไม่มั่นใจว่าคิดถูกไหมที่พาลูกสาวมาที่นี่ทำให้เธอต้องห่างเพื่อนห่างพ่อฉันคิดถูกไหมที่พาเกรซมาผมคงตอบไม่ได้ เดี๋ยวฉันก็รู้เองถ้าฉันคิดผิดเกรซจะบอกฉัน <laughs> ลูกคุณเข้มแข็งมากค่ะแล้วแม่ก็ถามว่าเมียพี่ทอมหน้าตาเป็นยังไงพี่ทอมเราก็เล่าให้ฟังพี่แกมีลูกหนึ่งคนแต่เลิกรากันไปเพราะเมียเบื่อการใช้ชีวิตที่นี่พี่ทอมเองก็ไม่อยากย้ายไปอยู่ในเมืองอันแสนวุ่นวายเช่นกันเราไม่ควรแต่งงานกันแต่แรกทั้งคู่นั่งคุยกันจนพระอาทิตย์ตกก่อนกลับพี่ทอมก็บอกกับแม่ว่าถึงอย่างไรนะแอนนี่การมาที่เนี่ยคือความกล้าไม่น้อยคำพูดนี้ทำให้แม่รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกและเมื่อกลับมาถึงบ้านพักลูกสาวที่เห็นแม่ขี่ม้าเช้าวันต่อมาเลยอยากลองขี่บ้างแต่จะพยายามแค่ไหนก็ยกขาไม่ขึ้นถึงแม้โจหลานพี่ทอมจะช่วยจับก็ตามเกรซล้มก้นจำเบาจนไอ้น้องเล็กสองตัวที่แอบดูอยู่เนี่ยพากันขำขำอะไรกันเดี๋ยวเหอะอย่าปากโป้งไปฟ้องแม่ล่ะพี่ชายพูดขู่น้องแต่มันฟังที่ไหนแม่งเอาไปพูดตอนที่ทุกคนกำลังรวมตัวกินมื้อค่ำงานก็กลอยสิฮะโชคดีที่กินอิ่มแล้วนะเนี่ยเกรซไม่พูดไม่จาเดินหนีเข้าห้องแก๊งพี่ทอมเลยขอตัวกลับทันทีแต่ก่อนไปพี่ทอมก็บอกกับแม่อย่าให้เธอปฏิเสธคุณนะแม่ยิ้มเบาๆก่อนจะเดินมาหาลูกสาวลูกพยายามขี่ม้าเหรอค่ะแม่เคยอยากบอกว่าดีแล้วที่หนูขี่ม้าอีกแม่รู้ว่าทำไมหนูอยากไปคนเดียวใช่แม่รู้ทุกเรื่องแหละพูดกันได้ไม่กี่คำเกรซก็หาเรื่องชวนทะเลาะจนแม่กำลังจะเดินออกจากห้องไปสาวน้อยก็ร้องไห้ <laughs> ใครจะต้องการหนูในสภาพนี้ แม่ที่ได้ยินคำพูดของลูกสาวก็เดินมากอดกันร้องไห้ทันที ใครจะชอบหนู ไม่มีแน่เลย แม่รู้แม่รู้ แม่เข้าใจหนูนะลูกรัก แม่รู้ว่าหนูเสียใจแค่ไหนที่เสียเพื่อนรักไป และมีร่างกายไม่พึงปรารถนา แต่สักวันหนึ่งจะมีคนเห็นคุณค่าในตัวหนู และรู้ว่าพวกเขารักหนูล้นหัวใจ แม่กอดให้กำลังใจลูกสาวเนิ่นนาน จนเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เห็นเจ้าพิวกริมเข้าหาพี่ทอมอย่างสนิทสนม เกรซก็อยากลองเข้าหามันบ้าง สาวน้อยเลยแอบเดินเข้าไปในคอกพิวกริม แต่ยังไม่ทันพ้นปากประตูเจ้าพิวกริมก็ถอยหลังกระทืบเท้าส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าเข้ามาใกล้ ตกดึกเกรซเลยตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นให้พี่ทอมฟัง จูดิธเล่าถึงผู้ชายที่เธอชอบให้ฟัง เราหัวเราะกันจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร เราพากันขี่ม้าอ้อมสะพานม้าล้ม ขาจูดิธติดกับสายรัด เธอกลัวมาก จากนั้นหนูเห็นรถบรรทุกแล่นเข้ามา บีบแตรไล่ให้เราหลบ หนูพยายาม พยายามกระตุกบังเหียนดึงม้าออกจากทาง รถบรรทุกเสียหลักไถล ตอนนั้นไม่มีใครทำอะไรได้ รถพุ่งชนจูดิธแล้วร่างเธอก็หายไป จากนั้นรถพุ่งมาหาพิวกริมกับหนู พิวกริมดีดตัวใส่รถคันนั้น หนูตกจากหลัง แต่จูดิธ ฉันเสียใจจริงๆ จูดิธ สาวน้อยคิดถึงเพื่อนรักสุดหัวใจ พี่ทอมเลยเข้าไปกอด ฉันจะไม่บอกให้เธอเลิกรู้สึกแย่ๆ เรื่องแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่มีเหตุผลที่จะคิดหาสาเหตุของมัน สมัยเด็กเพื่อนคนหนึ่งของฉันประสบอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาต แต่ไม่ใช่แค่ร่างกายที่พิการ จิตวิญญาณของเขาหายไปด้วย เหลือเพียงความเครียดแค้น เด็กคนนั้นที่ฉันรู้จักหายไป หนูรู้ว่าเขาหายไปไหน ฉันเชื่อว่าหนูรู้ แต่หนูอย่าหายไปด้วย ฉันขอบอกอย่างหนึ่งนะ ตอนพิวกริมโดดเข้าหารถ รู้ไหมฉันคิดยังไง มันรักหนูมาก จึงพยายามปกป้องหนู นั่นแหละที่ฉันคิด แล้วพี่ทอมก็กอดปลอบใจสาวน้อยอีกครั้งหลายวันผ่านไปการรักษาเจ้าพิวกริมก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ พี่ทอมพามันออกมาวิ่งกับม้าตัวอื่น จนในที่สุดพี่แกก็ขี่พิวกริมมาต้อนฝูงวัว ส่วนอีแม่ก็ขี่ม้าอีกตัวมาร่วมต้อนฝูงวัวด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าสองคนนี้เริ่มจะมี something ถึงขนาดที่แม่หลอกถามเรื่องพี่ทอมกับพี่สะใภ้ซึ่งพี่สะใภ้เนี่ยดูออก เลยพูดตรงๆ ทอมมีความหมายกับคนบ้านเรามาก อย่ามองหาสิ่งที่คุณขาดจากที่นี่ อย่าฝากแผลใจที่ยากจะรักษาแก่เขาเขาเป็นคนดี แม่ที่ได้ฟังก็นั่งเงียบ เธอเพิ่งถูกไล่ออกจากงาน เพราะหยุดนานเกินไป แต่ก็หาได้แค่ไม่ประสนใจเรื่องผู้มากกว่า คืนนี้มีปาร์ตี้รอบกองไฟ อีแม่กับพี่ทอมนะก็แอบมองกันไม่หยุด จนปาร์ตี้จบทุกคนหลับหมด แม่ก็แอบเดินตามพี่ทอมมาที่ริมแม่น้ำ ทั้งคู่จูบกันด้วยความเสน่หา ต่างฝ่ายต่าง spark กัน แต่อีแม่ก็ดึงสติก่อนจะขอตัวไปนอนและเช้าวันรุ่งขึ้นจู่ๆอีพ่อก็เดินทางมาจากนิวยอร์กโดยไม่บอกกล่าว ลูกสาวเนี่ยดีใจสุดๆ ส่วนอีแม่น่าเสียจัดๆ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเธอก็ไม่ happy ด้านพี่ทอมก็ดูเศร้าๆเช่นกัน และคิดว่าคนเป็นสามีน่ะจะดูไม่ออกเลยว่าเมียแปลกไป ตอนที่มีงานเลี้ยงพ่อก็สังเกตเห็นแม่กับพี่ทอมยืนเต้นรำกันแนบชิดโอบกอดลูบไล้ซะขนาดนั้นแม่งต้องมีอะไรในกอไผ่แง่ๆซึ่งพี่ทอมเราก็พยายามหักห้ามใจ พี่แกเลยตีตัวออกห่างแม่จนอีแม่ร้นรานทนไม่ไหวเดินมาวีนแตก คุณเมินใส่ฉันเย็นชาใส่ฉันทำไม ผมไม่อยากเป็นมือที่สาม คุณเป็นไปแล้ว เขาเป็นคนดี ก็ใช่ แต่ฉันฝืนความรู้สึกไม่ได้ คุณต้องถามใจตัวเอง คุณรู้ใจตัวเองงั้นเหรอ ใช่ ถึงพยายามจะไม่หน้ามืดตามัว ผมไม่เคยคิดว่าผมจะรู้สึกแบบนี้อีก แอนนี่ผมเหมาะกับที่นี่ ผมเป็นตัวผม แต่นี่ใช่สิ่งที่คุณต้องการงั้นหรือ พี่ทอมยืนคุยกับแม่อยู่นาน ตกดึกพี่แกก็มาหาพิวกริมเพื่อบอกเจ้าม้าว่าพรุ่งนี้มีสิ่งหนึ่งที่มันต้องทำ นั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการรักษา พี่ทอมพาพิวกริมออกมาแต่เช้าตรู่ก่อนจะสวมบังเหียนใส่อานและเรียกให้เกตเดินมาหาเจ้าม้า แต่ดูท่าพิวกริมจะไม่ยอม มันพยศดีดตัวขึ้น พี่ทอมเลยต้องใช้ไม้แข็ง พี่แกเอาเชือกมาคล้องที่ขาของมันเตรียมการฝึก จะทำอะไรคะ มันจะไม่เจ็บใช่ไหม เกรซ นี่เป็นโอกาสของพิวกริม และของเธอด้วย โอเค เกรซรู้สึกเหมือนว่ามันอาจจะต้องเจ็บ ซึ่งมันก็ดูจะเจ็บจริงๆ พี่ทอมดึงเชือกที่คล้องเอาไว้ทำให้เจ้าพิวกริมเดินสามขา พี่แกล่อให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะยอม เจ้าม้าน่ะวิ่งไปร้องไป มันยื้อยุดอยู่กับพี่ทอม เกรซที่เห็นก็ถึงกับร้องไห้ ส่วนพ่อเองก็ทนดูไม่ได้เช่นกัน แต่ในที่สุดพี่ทอมก็ทำให้เจ้าพิวกริมสงบและยอมนอนลงกับพื้นนิ่งๆ จากนั้นก็เรียกให้เกรซเดินมานั่งข้างๆมัน แต่สาวน้อยไม่กล้า เชื่อใจฉันสักครั้งนะ พี่ทอมบอกกับเกรซ เธอจึงเดินมานั่งข้างๆพิวกริมและลูบหัวมันเบาๆ สาวน้อยลูบไปร้องไห้ไป หลังจากปลดเชือกออกจากขาม้า พี่ทอมก็บอกให้เกรซขยับไปนั่งบนอานดีๆ เราจะสอนให้พิวกริมรู้จักพาเธอขึ้นหลัง พวกเธอจะไม่ต้องพึ่งฉันอีก เรามาถึงจุดนั้นกันแล้ว พี่ทอมจับเกรซพาดขาบนอานม้า จากนั้นก็จับตัวเจ้าพิวกริมให้ลุกขึ้น โดยมีเกรซนั่งอยู่บนหลัง และไม่นานเจ้าพิวกริมก็เริ่มพาเกรซวิ่งไปรอบๆคอกในที่สุดมันก็ยอมรับเธอแล้ว ทำเอาแม่กับพ่อเนี่ยดีใจสุดๆ ทุกคนที่มายืนให้กำลังใจก็มีความสุขไปด้วย เกรซกอดขอบคุณพี่ทอม ผู้รู้ใจม้าคนนี้ไม่ได้รักษาแค่เจ้าพิวกริม แต่ยังเยียวยาสาวน้อยด้วย เมื่อการรักษาเสร็จสิ้นพ่อก็เตรียมเก็บของพาลูกเมียกลับบ้าน แต่ดูเหมือนแม่จะยังไม่อยากกลับ เธอให้พ่อจองตั๋วเครื่องบินพาลูกกลับไปก่อน ส่วนตัวเองจะขับรถพาพิวกริมตามกลับไปที่หลัง ซึ่งอีพ่อเนี่ยก็รู้เหตุผลเลยพูดความในใจกับแม่ตรงๆ เขาบอกให้แม่อยู่ต่อและอย่ากลับไปจนกว่าจะรู้ใจตัวเอง และตัดสินใจให้ได้ว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับพ่อต่อไปไหม คำพูดของพ่อทำเอาแม่อึ้งไม่น้อย เพราะผู้ชายคนนี้ก็รักเธอสุดหัวใจ หลังจากส่งสามีกับลูกสาวขึ้นรถกลับ แม่ก็เดินมาดูรูปพี่ทอมในบ้าน เธอครุ่นคิดอะไรบางอย่างก่อนจะเดินมาหาเจ้าพิวกริม และในขณะที่กำลังเติมน้ำเตรียมไว้ให้เจ้าหมา พี่ทอมก็เดินมา พี่แกตั้งใจหลบหน้ากะจะรอให้แม่ออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมา แต่อีแม่เสือกยังอยู่ เธอร้องไห้โผล่เข้ากอดพี่ทอม ฉันไม่อยากจากคุณไป ผมก็ไม่อยากให้คุณจากไป ทำไมเป็นอย่างนี้คะ อย่าถาม ผมไม่ได้ขอรักคุณ แต่ผมก็รัก <laughs> มันจะคงอยู่กับผมตลอดไป ไปขี่ม้าครั้งสุดท้ายกันไหม ได้สิ ผมจะไปเตรียมม้าให้ แม่ชวนพี่ทอมไปขี่ม้าครั้งสุดท้าย แต่ในตอนที่พี่ทอมเดินไปเตรียมม้าในคอก เธอก็ขับรถจากไปโดยไม่ร่ำรา เพราะการร่ำราจะยิ่งทำให้ไม่อยากจาก พี่ทอมเองก็รู้ดี แม่ขับรถไปร้องไห้ไป เธอพกเชือกของพี่ทอมกลับมาด้วย ส่วนพี่ทอมก็ขี่ม้าตามไปส่งแม่บนหน้าผา นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นเธอ แม้จะเห็นแค่รถก็ตาม ความรักครั้งนี้จะอยู่ในใจของทั้งคู่ตลอดไป แล้วหนังก็จบลง เป็นไงคะกับหนังเรื่อง The Horse Whisperer คืออาชาคือชีวิตคือความรัก เป็นหนังรักโรแมนติกที่ซึ้งสุด เราร้องไห้แทบทั้งเรื่อง สงสารทั้งม้า สงสารทั้งเด็ก ใครดูเนี่ยเกียมทิชชู่ไว้เลยค่ะ เป็นหนังดีมากๆ ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาเรื่องเต็มดู สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ